เมื่อกี้เราไปเข้าห้องน้ำมา เพิ่งรู้ว่าพี่เขาใช้เทคนิคเติมแก้ม
ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในสี่ผู้กำกับรุ่นใหม่ของภาพยนตร์โปรเจกต์พิเศษ Ababo The New Blood Project ส่วนหนึ่งเพราะฝีมือที่พชร พิทักษ์จำนงค์พิสูจน์ให้เห็นมาตั้งแต่การผ่านเข้ารอบประกวดใน Student Filmmaker Award สหรัฐอเมริกา ด้วยผลงาน Death of a Legend หนังนักศึกษาที่ได้ฉัตรชัยเปล่งพานิชและนายณภัทรมารับบทนำและการเข้ารอบเทศกาลหนังสั้นมูลนิธิหนังไทยถึง สาม ครั้งจาก Night at Studio One In a Relationship และ Lost in the Universe ที่มีหมิวลลิตาและต๊อกสุปกรณ์นำแสดง ทุกผลงานที่ประสบความสำเร็จมาจากแรงสนับสนุนของคนในวงการที่เห็นถึงความพยายามและการพิสูจน์ตัวเองของเด็กรุ่นใหม่ แรงสนับสนุนสำคัญให้ทำงานวงการภาพยนตร์และก็โฆษณาส่วนหนึ่งของคุณพจน์ก็มาจากคุณพ่อนี่แหละครับ ซึ่งคุณพ่อเองก็ไม่ได้ทำงานห่างไกลจากวงการภาพยนตร์เลยครับ เปิดเป็นบริษัทพากย์เสียงภาพยนตร์การ์ตูนหลายเรื่องอย่างที่เราคุ้นหูกันของดิสนีย์ครับ และก็ยังเป็นคนที่มอบกล้องถ่ายวิดีโอไว้ให้ตั้งแต่ตอนอายุ สิบสาม ปี ก็เลยทำให้ชอบบันทึกภาพมาจนถึงทุกวันนี้ครับ อีกแรงผลักดันสำคัญของพจน์คือเป็นเอกรัตนเรือง ผู้กำกับภาพยนตร์เจ้าของผลงาน Last Life in the Universe ที่เป็นทั้งแรงบันดาลใจและช่วยถ่ายทอดเทคนิค รวมถึงวิธีคิดในการทำงาน เช่นเดียวกับนักตัดต่อมือรางวัล ลีชาตะเมธิกุล ที่สอนทั้งภาษาหนังและการเล่าเรื่องด้วยภาพ
ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เป็นคนเก่งเลยครับผมแล้วก็รู้ว่าความรู้ในการทำหนังทุกอย่างก็มาจากอาจารย์มาจากครูแล้วก็มาจากประสบการณ์ที่ที่รู้สึกว่าดันเองทุกคนก็คงอยากถ่ายทอดความรู้ทุกอย่างนะครับผมแล้วพอเราเห็นว่าเราตั้งใจผมรู้สึกว่าคนที่ตั้งใจคนที่มี passion กับอะไรบางอย่างมันก็จะออกออกได้ชัดอยู่แล้วแหละคนพอคนพวกนี้เขา คนที่มีความรู้คนที่เขาเก่งเขาเห็นว่าเด็กคนหนึ่งเขามี มีไฟมีความตั้งใจที่จะเรียนรู้เพิ่มผมว่าเขาก็พร้อมที่จะให้อยู่แล้วครับ
ก็คือจบแล้วเรื่องสุดท้ายที่เป็นหนังนักศึกษาแล้วเราก็
แม้ไปได้ดีในการทำหนังหากหลังจบสาขาภาพยนตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
หนังเรื่องนี้ให้ก็คือก็คือคุณพ่อ เรา
พจน์กลับเลือกใช้ทักษะการทำหนังเข้าสู่แวดวงโฆษณา
จริงมันโชคดีมากที่เราเรารู้จักคนที่ที่กำกับ
เพียงแค่หนึ่งปีมีผลงานมาแล้ว
เป็น production design มาก
ถึง เจ็ดเรื่อง และเคยผ่านเข้ารอบเวทีประกวดโฆษณาทั้งในสิงคโปร์และฝรั่งเศส
เป็นผู้กำกับของเรื่องไร้สิ้นสุด
ไม่ต่างจากผู้กำกับดังหลายคนที่แม้มีชื่อเสียงในวงการก็ยังต้องรับงานโฆษณาเป็นอาชีพหลักเพราะการทำหนังเลี้ยงชีพเพียงอย่างเดียวไม่สามารถอยู่ได้อีกต่อไป
จริงๆแล้วส่วนตัวแล้วผมอยากทำหนัง crime drama เลย เมื่อสองปีที่แล้วผมได้ เจอหนังสือเรื่อง ครับผมก็เลยได้หยิบมาอ่าน
หากในมุมมองผู้กำกับใหม่งานโฆษณายังถือเป็นงานท้าทายที่สำคัญคือเป็นพื้นที่ฝึกฝีมือก่อนทำหนังจริง
ผมว่ามันก็คงเป็นอาชีพที่เสี่ยงระดับหนึ่งครับเราตอนที่ตอนที่เราเดินเข้ามาเราก็เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันคงไม่ได้แบบ ทำให้เรารวยได้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราทำเป็น passion จริงๆเราอยากทำหนังเป็น เพื่อความสุขของตัวเองจริงๆอะครับผมผมรู้สึกว่าหนังเดี๋ยวนี้มันก็จะยากตรงที่สตูดิโอก็จะให้ทำหนังแต่แบบแบบเดิมๆซึ่งก็จะเป็นหนังผีหนังรัก สำหรับผมก็ จริงๆแล้วก็โตมากับหนังพี่ต้อมเป็นเอกเราก็ชอบหนัง crime หนัง film noir ซึ่งที่พี่ต้อมทำอะไรเงี้ยถ้ามันมีโอกาสเราก็ อยากทำ
ฝีมือเข้าตาสตูดิโอใหญ่จนเคยถูกชักชวนให้ร่วมงาน แต่ด้วยประสบการณ์ทำงานยังไม่มากพอ พชร์จึงเลือกปฏิเสธ เพราะอยากใช้เวลาพัฒนาฝีมือให้ดีกว่านี้ จนพร้อมเล่าเรื่องในแบบที่ตัวเองสนใจ เพื่อสู้ต่อไปในภาวะที่อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยไม่ได้ดีเหมือนเดิม กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน